กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา วันนี้นะครับก็มา อยู่ที่สารคาม นะฮะมาดู เนี่ย รถกระบะครับ nissan big m นะครับเพราะว่าผม เขาว่าจะขายนะครับ โอ้ ตันหน้าร้านปะ <laughs> ครับ สวัสดีครับผม เนี่ยบิ๊ก big M ตัวนี้เลย ป้ายเพิ่งโอนมานี่มันคือป้ายคือยังไม่ใหม่อยู่
เปิดบ่ ผมถ่ายคลิปอยู่ มันบางครับ หนามันไม่ได้โดนหรอกโดนตะถัง หัวก็ยังไม่ได้โดนด้านบน
รถจอดปะ
ที่เนี่ยช่วงน้ำรถช่วงน้ำ
ฮะ เอาเบิ่งมื้อเช้านี่ก็มีเห็นแม็ก
ผมเดี๋ยวมึงเห็นว่าเป็นแม็กอะที่แรก แก้น้ำขาย
มารวยมารวย สีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่สีมันก็เป็นในเล่มมันก็เป็นสีเขียวเนี่ยแหละ โอ้
โดนฝั่งนั้น
รถแก่น้ำคือบทเสริมแหนบวะ โอ้ ใส่กระจกนี้ด้วย เท่ใช่ปะ บิ๊กเอ็ม ปี38โอ้ใส่แม็กซิ่งนะครับ แม็กขอบเท่าไหร่เนี่ย ขอบ17เลย มันต้องได้ทำสีใหม่ทั้งคันเลยนะเนี่ย บิ๊กเอ็มมันจะชอบผุตรง ฝั่งนู้นครับ นี่ ขอบมันนี้ มันกอดคันซีใหม่ว่า รถกระบะ 35,000ครับวันนี้ เจ้าของมันไปสิ
ที่นี่แหละครับ
บ่
มันเป็นพยาบาล
ผู้ใหญ่บ้าน
นะ มีรถหลายคัน สตาร์ทติดได้เลยเนี่ยกัดยิงไฟ
เดี๋ยวเบิ่งคัสซี่ก่อน
ดูก่อนเลย
โอ้โหคัสซี่ โอ้ มาดูว่าจะไปทำรถยกนะครับ ต้องได้ทำคัสซี
สวยสวย
ใหม่ เขาทำมาแล้วนี่
ครับ
ถ้าเห็ดบกเนียนไปเลย ป้ายทะเบียนก็ยังไม่ใหม่
จาก นี่เหลี่ยมอยู่หนารถเหรอเหลี่ยมทั้งชุดวะ
อ๋อ อ๋อ
เครื่องรถสตาร์ทติดเลย สวยอยู่เครื่อง
พวงมาลัยรถเก๋ง ลานเสีย โอ้โห โอ้ ลานประตู เสียแล้ว โอ้เลยปั่นเยอะครับ ผมว่าจะซื้อไปว่าจะไปเห็ดรถยกนะมันเป็นตาได้ปั่นหลายเลย
จังหวะเนาะ มึงเอาแต่ว่าเครื่องมันได้
ราคานี่แล้วมันบ่ได้
อืม มัน
เปิดนะ
ผมก็บ่มีทุนเนาะ อาศัยเฮียแล้วพอได้ซื้อน้ำมันซื้อหยัง เปิดใส่แล้วมันโตเปิดอยู่ดิ มันเข้าก็เปิดได้อยู่ นี่กี่เลย
ยาง
โอ้โหเป็น รถสตาร์ทติดเลย บางๆยังไม่โดนหรอก โดนในด้านข้าง น้ำน่าจะรั่วสายมั้ง รอยน้ำรั่วน่าจะรั่วสาย ตรงนี้ สตาร์ทเลย หัวนี่นะ
น้ำหมูมาเลยตัวนี้
เติมมั้ย
เติม
ยายนี่น้ำวะ
เครื่อง 2,500 ครับ โอ้พวงมาลัยธรรมดาด้วย แต่ตัวนี้เป็นกระปุกใหญ่ครับเบาอยู่ รถปี38เครื่อง 2,500 ครับเครื่อง90ตัว โอ้ ปั่นเยอะนะ สีเขียว
บอกหลายเถอะ
เนอะ
สายหัวไหนวู้หัว เครื่องดีลองอยู่เมื่อเช้า
ปั่นเยอะอยู่ครับ หมดรถสวยแต่พวงมาลัย บิ๊กเอ็ม ตัวนี้เป็นจอ เหลี่ยมครับ ถ้าตัวสุดท้ายมันจะเป็นจอโค้ง เอาละ
ครับ เหยียบคันเร่งด้วย น้ำมันมีไหมสตาร์ท
วัดรอบก็ไม่ขึ้นครับ มีเกจวัดรอบ มีเข็มไมล์มีน้ำมัน มี ความร้อนเลยตอนนี้ น้ำมันหมด เรียบร้อย โอ้ น้ำมันหมด
น้ำมันหมดดีติ นี่จะว่าน้ำมันหมดน้ำมันหมดเนี่ย
เฮ้ย หมดได้รอดเครื่องครับ
นี่จะพูดเลยผมพ่อใหญ่ว่าน้ำมันหมดน้ำมันหมดอีหลี นะ
โอ้ยมันฝ่าไปแล้วบ่เนี่ย
มันปล่อยน้ำแห้ง เครื่องมันจับแข็ง
คอน้ำหัว
มันออกเนาะ
พี่โอเคย่อยอยู่ข้างล่าง ปงปงปง ซื้อมาเติมไหม ผมบ่มีเติมหรอ
น้ำมันเบิดกันน้ำมันมาเติมอีกตัว เจ้าสิไปได้
เฮ้ยเจ้าของมันเพิ่นคือบ่เอามา
ของเป็นขายของอยู่บ้านนี้แต่ว่ามีแต่เบอร์โทร
โอ้คอหัว
น้ำมัน100ก็บ่น้ำมันบ่100ก็
ล้างออกมาบ่
นั่นอยู่ดอกบ่เปลียง
จะได้ต่ออีกว่าจังไดผมก็บ่รู้
มันลองเครื่องบ่ได้แล้วมันบ่มีนะ
มัน
เออ ให้เพิ่นเอาน้ำมันแล้วมาใส่
ได้มีน้ำมันบ่ ซื้อน้ำมันมาใส่เขา
น้ำมันไปซื้อเสร็จแล้วอยู่
เดี๋ยวโทรบอกเราเอามาบ่
เอาเจ้าคือบ่ให้เอาเงินไหนมาย่าไปซื้อให้
เดี๋ยวพวกเขาเดี๋ยวให้เจ้าของเราออกมาเอามาเลย
เจ้าของมาสิมาบ่กัน คือพ่อเอสา คือบ่เอาเงินไปซื้อน้ำมันมาเติม
เอา มาแล้ว
มันสิได้มาบ่
แยกน้ำมันนะเมื่อกี้นี่ น้ำมันไหลย้อนมั้ง
เจ้าก็ติด
น้ำมันมันไหลย้อนมั้ง
มันเป็นอากาศ
ต้องได้แยกน้ำมัน โอ้น้ำหัวครับ
กินทั้งหนาวหัวบ่
หมดแล้วคอน้ำหัวเลยอะ
ปลาบ่ กิน
คอน้ำเลยเหรอ
คอน้ำ
หัวครับบกหมดแล้ว ลองเติมนะครับ
น้ำมันแห้งแล้วตัก กินน้ำ ไหลหัว
มาใส่คอน้ำแล้วปั๊มน้ำเขาเรียกปั๊มน้ำ แก๊กน้ำมันนะครับ
อากาศ ตึง
ตึง
เดี๋ยวก็เลื่อนล้อมากัน เลื่อนบ่เลื่อนบ่เนาะ
บ่ไม่ต้องเอื้อนหรอกครับ
ผมไม่ต้องเลื่อน
ภาษีขาด2 ปีนะครับ2 ปีเท่าไหร่ปี63มันเป็นอะไรไม่รู้ น่าจะ อากาศ สายอากาศนะครับ ลักษณะนี้ พอเราแยกปุ๊บน้ำมันเต็มเครื่องเดิน ดี พอเราหยุดแยกเราเหยียบไปมันก็ดับอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็น อากาศเข้าครับ สายไม่แน่นหรือสายรั่วอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ โอ้
รถมันเส้นทางหรอก
35,000ครับ <laughs> ต่อไม่ได้แล้วครับเขาว่านะครับมันดูแล้วมันน่าจะ ได้ทำเยอะนะครับทั้งสีทั้งคัน
ไป
สภาพมันเหมือนได้ตัดอ่ะคันนี้ มา
ตามหลักมันต้องแข็งนี่เนาะ
งาน
มันแหลวอยู่เนี่ย
มันน่าจะมีปัญหาเรื่องอันนี้แหละเขาก็เลยเฮ็ดใหม่
อากาศแรงสาย
มันก็เลยเฮ็ดใหม่ น้ำหมูวนเลยอ่ะ
ปั๊มน้ำ
เดี๋ยวดูเอกสารทะเบียน